รถแบคโฮ Komatsu pc สี่สิบ เจ็ด สภาพดี พร้อมใช้งาน รถนำเข้าไม่เคยใช้ในไทย เครื่องดีเซลสี่สูบแรงดี ปั๊มดี ปั๊มนิ้ว คอนโทรลสั้น ทำงานไว แทรคเหล็ก มีใบดันดิน มีลายหัวเจาะ มีใบ invoice ทำสีใหม่ เก็บงานต่างๆเรียบร้อย ราคา สองแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาท เข้ามาดูรถได้ที่ร้าน อำเภอบางเสาธง จังหวัดสมุทรปราการ ทักมาขอดูภาพเพิ่มเติมได้ ต่อรองราคาได้ ติดต่อได้ที่โทร ศูนย์ หก ห้า สาม หก ศูนย์ หก แปด เก้า เก้า สถานที่ตั้งร้าน รถคันอื่นๆ กดเข้าไปดูในช่องได้เลยครับ ฝากกดติดตาม เพื่อไม่ให้พลาดรถราคาถูกใหม่ๆนะครับ